ฮ่าฮ่าฮ่าสุดท้ายฉันก็จับพวกเธอได้สักที จัสติสฟอนไลน์สนรบหญิงที่แข็งแกร่งที่สุด
เอ๊ะ เสียงนี่มันเป็นแกเองเหรอ หวังเหวินวูสุนัขรับใช้ที่แข็งแกร่งที่สุดของจักรวรรดิ
ฮ่าฮ่ารู้ดีจังเลยนะนางงามตัวน้อย ฉันจะทำให้พวกเธอสิ้นหวังบนจุดสุดยอดนี่ละ
เสี่ยวเย่ ฉันต้องหาวิธีดึงดูดความสนใจของเขาให้ เธอรีบหาวิธีไปโจมตีด้านหลังของเขาซะ รับทราบ
คิดจะหนีเหรอ ไม่มีทางซะหรอก หัดอินซีเปิดใช้งาน
พลังมันรุนแรงมากเลย ไม่ไหวแล้ว จะต้องตายแน่ๆเลย เสี่ยวเย่เชิดหัวขึ้นแล้วเข้า แย่แล้ว ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ร่างกายได้แตกสลายแน่ๆเร่งเครื่องเต็มกำลัง ฉันจะไม่ยอมแพ้คนแบบแกหรอก
ฮ่าฮ่าฮ่าสาวน้อย เปล่าประโยชน์นะ ไม่มีใครหนีจากหัตถ์อินทรีของฉันไม่ได้หรอก ยึดของมันเลย จนทำให้มันยอมจำนนต่อฉัน
พี่เหมียว ฉันทนไม่ไหวแล้ว คุณจะต้องอยู่ต่อไป
เหลือแค่เธอแล้วนะสาวน้อย เธอไม่มีที่ซ่อนแล้วล่ะ
ฉันจะไม่หนีอีกต่อไปแล้ว ฉันจะทำให้นายต้องชดใช้กับสิ่งที่นายทำลงไป
โอ้เธอจะเผชิญหน้ากับฉันตรงๆเลยงั้นเหรอ กล้าหาญดีนี่ งั้นฉันจะเอามันไปทั้งหมดเลยกันแล้วกัน
มาเลย ฉันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ฉันจะกำจัดความดุร้ายของนายออกไปให้เอง
ฮ่าฮ่าฮ่ามันนานแล้วนะเนี่ยที่ฉันไม่ได้เจอคู่ต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นขนาดนี้ มาเลย มาลองเจอการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของฉันหน่อยเป็นไง เร่งเครื่องเต็มกำลัง